สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่เขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาแล้วก็ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมปี พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้คุณจิตรกรให้หัวข้อไว้ว่าเหนื่อยกับคุณหญิงสุดารัตน์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับอาจารย์อัสดางยมนาคเนี่ยได้โพสต์ภาพป้ายหาเสียงของ พรรคไทยสร้างไทย เป็นป้ายที่มีรูปหัวหน้าพรรคก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์กอดกับประชาชนแล้วก็ตั้งคำถามว่าแรงบันดาลใจหรือก๊อปปี้จาซินดานิวซีแลนด์กอด สร้างสันติภาพจาซินดาเมืองไทยกอดสร้างความเกลียดชัง เป็นประเด็นครับเป็นประเด็นที่น่าคิด และคุณหญิงสุดารัตน์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยก็ต้องตอบด้วยนะครับ คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทีมถ่ายทำเนี่ยนำเอาภาพของจาซินดาอาร์เดนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ แล้วก็เป็นนายกหญิงคนที่3ของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับ มาเป็นภาพอ้างอิงใช่หรือไม่ เอามาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าใช่เนี่ย ภาพอ้างอิงนี้ดูแล้วก็รู้กันเฉพาะทีมงานถ่ายภาพหรือว่าให้คุณหญิงสุดารัตน์ได้ดูด้วย ถ้าเกิดว่าคุณหญิงสุดารัตน์ได้ดูด้วยเนี่ยคุณหญิงจะอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงครับ หรือว่าต่อให้ไม่ได้ดูก็เถอะครับเมื่อทราบเรื่องนี้แล้วเนี่ยคุณหญิงจะว่ายังไง คือมันเหมือนแม้กระทั่งเลือกประชาชนที่มีผ้าคลุมศีรษะหรือว่าฮิญาบนะครับ คุณหญิงกับพวกไม่รู้เลยนะครับ ว่านั่นเนี่ยเป็นภาพที่สืบเนื่องมาจากเหตุมือปืนสัญชาติออสเตรเลียเนี่ยบุกเข้าไปกราดยิงในมัสยิด2แห่ง ที่เมืองไครสต์เชิร์ชจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 49 ศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีก 48 คนด้วยกัน หลังจากเกิดเหตุการณ์กราดยิงเนี่ยจาซินดาได้กระทำในสิ่งที่สื่อมวลชนเขาพรรณนาเอาไว้อย่างนี้ครับ เขาบอกว่าอาเดนใช้ความรักเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางของผู้ก่อการร้ายที่ต้องการจะปลุกปั่นให้คนแตกแยกหวาดกลัว และก็เกลียดชังชาวมุสลิม อาเดนไม่ได้เพียงแค่ยัดเยียดความล้มเหลวให้กับการก่อการร้ายครั้งนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังสร้างคู่มือการต่อต้านกระแสอิสลามโมโฟเบีย ความเกลียดชังและความสุดโต่งฉบับใหม่ที่ผู้นำโลกต้องนำไปถอดบทเรียนกัน นั่นเป็นที่มาครับที่มาของภาพกอดหญิงสาวผู้เป็นมุสลิมคลุมด้วยฮิญาบเป็นภาพที่เกิดจากจิตใจเบื้องลึกอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่การจัดฉาก มีสื่ออย่าง The Standard เนี่ยเขาบรรยายอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า อาร์เดนได้แสดงออกถึงความรักและความห่วงใยชุมชนมุสลิมได้อย่างลึกซึ้งในหลายรูปแบบ ภาพที่เธอสวมกอดเหยื่อด้วยใบหน้าที่ซึมซับความเจ็บปวดร่วมกับชาวมุสลิม เป็นภาพที่ได้รับการชื่นชมทั้งในนิวซีแลนด์และก็ทั่วโลกนะครับ นอกจากนี้ครับเธอยังสวมผ้าคลุมผมเพื่อให้เกียรติคนมุสลิมในระหว่างที่พบปะให้กำลังใจกับพวกเขาด้วยนะครับ เธอเรียกร้องให้ชาวนิวซีแลนด์เนี่ยแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและบอกว่าพวกเขาก็คือพวกเรา อาร์เดนใช้เวลาอยู่ไม่น้อยนะครับในการไปอยู่กับครอบครัวของผู้ที่ต้องสูญเสียและก็ผู้นำชุมชนมุสลิม โดยได้มีการสอบถามครับว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะให้เธอช่วยเหลืออะไรบ้าง และเธอเองก็รับปากที่จะรับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายสำหรับพิธีศพของเหยื่อทั้งหมดนะครับญาติผู้เสียชีวิตและเหยื่อของโศกนาฏกรรมในครั้งนี้รวมไปถึงชาวมุสลิมในนิวซีแลนด์เนี่ยแม้ว่าจะเศร้าโศกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จริง แต่ในอีกด้านหนึ่งก็จะรับการเยียวยาทางจิตใจและก็ความรักความอบอุ่นที่ผู้นำประเทศเขามอบให้นะครับตลอดจนแรงสนับสนุนจากผู้คนในสังคมของนิวซีแลนด์อย่างไม่มีการแบ่งแยก จนทำให้เหยื่อเนี่ยเกิดความรู้สึกเข้มแข็งและก็ไม่มีอาการเครียดแค้นนะครับ นี่คือที่นิวซีแลนด์ทีนี้ตัดภาพกลับมาที่ป้ายหาเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์โดยเฉพาะป้ายที่มีข้อความที่บอกว่า พอกันที8ปีที่โคตรเหนื่อย คำถามเดียวเท่านั้นแหละครับ คำถามเดียวกับป้ายหาเสียงนี้ คำถามที่ว่าเหนื่อยอะไรเหรอครับ ประเด็นที่1ครับ ประเด็นแรกเนี่ยเรื่อง8ปีน่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่หรือเปล่า4ปีแรกนายกหลังรัฐประหาร4ปีหลังนายกหลังการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่คือประการที่1ประการที่2ครับ4ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะรัฐประหารนะครับไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเต็มรูปแบบ แล้วก็ไม่ได้เหนื่อยไปกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเลยนะครับที่เราเนี่ยต้องผ่านทั้งเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่คนเดือดร้อนหนักมาก ผ่านทั้งการทุจริตจำนำข้าวชาวนาได้ใบประทวนที่ขึ้นเงินไม่ได้ เอาข้าวคืนก็ไม่ได้ซ้ำร้ายยังมีการโกงโดยอ้างว่ามีการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G ที่กลายเป็นการคดโกงอย่างมโหฬารในที่สุด เหนื่อยกับเสียงส่วนใหญ่ในสภาโดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยเนี่ยผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอย ผลของกฎหมายก็คือคนเสื้อแดงทหารประชาชนอื่นๆที่บาดเจ็บล้มตายจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตามหลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับ คือไม่ต้องไปค้นหาความจริงหรอกครับว่าใครฆ่าพวกเขาใครทำให้เขาบาดเจ็บและทำอย่างนั้นถูกขั้นตอนสากลปฏิบัติหรือไม่ เราเหนื่อยกับการยุติกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอน แม้ว่าคดีเนี่ยจะเข้าสู่การพิจารณาของศาลแล้วก็จริง แต่ก็ต้องยุตินะครับซึ่งเป็นการใช้อำนาจนิติบัญญัติก้าวล่วงอำนาจตุลาการแล้วก็ทำลายความยุติธรรมที่ประชาชนควรจะได้รับอย่างย่อยยับเลยนะครับ หรือว่าเหนื่อย กับคนที่ได้รับประโยชน์จากการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำแล้วทำเรื่องนี้ก็คือแกนนำนปช.ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาไปเป็นรัฐมนตรีเอาไปเป็นสสแล้วก็เอาไปเป็นข้าราชการการเมืองโดยมีชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นเครื่องบัตรพลีเส้นสวงพูดให้ง่ายกว่านั้นเนี่ยก็คือตายฟรีนั่นแหละครับ ตายให้กับแกนนำและพรรคการเมืองบางพรรคได้ดีเท่านั้นเอง มีใครเคยเห็นคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเหนื่อย เจ็บ หรือออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแทนคนเหล่านี้บ้างไหมครับมีไหมครับ หรืออีกประการหนึ่งอาจจะเหนื่อยเลวร้ายยิ่งไปกว่านั้นก็คือการยัดการนิรโทษกรรมให้กับคดีทุจริตคอร์รัปชันเอาไว้ด้วย ประโยชน์นี้ตกเป็นของใครครับขณะที่ความตายเนี่ยเป็นของประชาชนพลเรือนและทหารในที่สุดนะครับ ประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยนี้ จนเกิดรัฐประหารขึ้น แล้วก็ตามมาด้วย4ปีแรกที่คณะรัฐประหารเนี่ยตั้งรัฐบาลขึ้นมาบริหารและปกครองประเทศที่คุณหญิงท่านเนี่ยเริ่มรู้สึกเหนื่อยนั่นแหละครับ ประการที่3ครับ4ปีหลัง มีการเลือกตั้งท่ามกลางคำถามเรื่องกติกาว่าเข้าข้างใครหรือเปล่า คนทำกติกาลงมาเล่นเองด้วยเนี่ยสง่างามแล้วก็ดีงามหรือไม่จนเกิดม็อบต่างๆมากมายเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเกิดโรคระบาดโควิด -19 เศรษฐกิจพังพินาศไปทั้งโลกผู้คนตกทุกข์ได้ยากเหนื่อยไหมเหนื่อยสิครับ แต่เวลานั้นเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์โคตรเหนื่อยหรือยังไงครับ คุณหญิงไปแจกหน้ากากอนามัยไปกี่แผ่นครับ คุณหญิงแจกถุงยังชีพไปกี่ถุงครับ คุณหญิงออกมาเรียกร้องเรื่องอะไรแทนประชาชนบ้างหรือเปล่า หรือออกมาสู้เคียงข้างประชาชนยังไงบ้างคุณหญิงช่วยหาเตียงได้สักกี่เตียงส่งข้าวส่งยาให้ประชาชนไปเท่าไหร่เล่าให้เราฟังบ้างนะครับ ประการที่4ครับ ก่อนจะกล่าวคำว่าพอกันทีเนี่ย กรุณาช่วยชี้หน่อยด้วยไหมครับ ว่ามีอะไรที่รัฐบาลควรทำและไม่ทำ ทำแล้วมันแย่ทำแล้วมันห่วยทำแล้วมันเฮงซวยกว่าประเทศอื่นๆในภูมิภาคเดียวกันบ้าง แจกแจงหน่อยสิครับเพื่อนำประชาชนไปให้ถึงคำว่าพอกันทีให้ได้ก่อนที่ประชาชนเนี่ยจะงุนงงสงสัยนะครับว่าคุณหญิงเหนื่อยยังไง คุณหญิงเหนื่อยกว่ากูไหม ในยามนั้นเนี่ยคุณหญิงทำอะไรเคยมากอดใครแบบในรูปบ้างหรือเปล่า พอไหมครับ กับการหาเสียงแบบตีกินแบบนี้เนี่ยเหนื่อยไหมครับกับการโชว์แบบนี้ตอนน้ำท่วมใหญ่คุณหญิงอยู่พรรคเพื่อไทยไหมนะ คุณหญิงทำอะไรบ้าง ตอนออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยเนี่ย คุณหญิงสนับสนุนหรือว่าคัดค้าน ตอนเกิดทุจริตจำนำข้าวคุณหญิงเห็นด้วยหรือเปล่าล่ะครับ และตอนที่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อคุณหญิงในบัญชีรายชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรีตอนนั้นเนี่ยคุณหญิงรู้สึกยังไง ตอนที่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสภาเนี่ยคุณหญิงเหนื่อยไหมครับ ยิ่งถามก็ยิ่งเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากๆเนี่ยพานจะรู้สึกพอกันทีเหมือนกันนะ คุณหญิงเก่งนะครับที่เล่นบทนี้แต่มันต้องมีคำอธิบายด้วยนะครับว่าคุณหญิงเนี่ยเหนื่อยกับอะไรกันแน่ ประการที่5ครับล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย นาวากาตรีสิทธาธิวารีเลขาธิการพรรค นายการุณโหสกุลต่อพงษ์ชัยสารแกนนำพรรค ได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปพบปะกับพี่น้องประชาชนพร้อมกับแนะนำว่าที่ผู้สมัครของพรรคไทยสร้างไทย10 เขต มีประชาชนมารอฟังการปราศัยเนี่ย 2,000 กว่าคนด้วยกัน บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์มีการมอบเสื้อคลุมให้กับคุณหญิงสุดารัตน์เพื่อสื่อถึงความรักความเมตตาที่มีให้กับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย คุณหญิงสุดารัตน์ขึ้นเวทีแล้วก็ไปกล่าวกับพี่น้องชาวเชียงใหม่เธอบอกว่าอย่างนี้ นับตั้งแต่เริ่มทำงานทางการเมืองมากว่า30 ปีเนี่ยไม่เคยมียุคใดสมัยใดที่พี่น้องจะทุกข์ยากแสนสาหัสมากเท่ากับยุคนี้โดยเฉพาะคนตัวเล็ก คนหาเช้ากินค่ำพี่น้องเกษตรกรถูกละเลยไม่มียุคไหนจะละเลยได้มากเท่านี้อีกแล้ว ประการที่6ครับ คุณหญิงอาจจะลืมไปนะครับ ว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ย มีพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ด้วยซึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ที่เขามีโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับ มันก็เปรียบเหมือนกับการประกันชีวิตนั่นแหละครับ แม้ไม่ได้ประกันพืชทุกชนิดก็จริงแต่ยึดเอาพืชเศรษฐกิจหลักๆเพื่อพยุงเกษตรกรเอาไว้ตามเหตุตามผลนะครับ ประการที่7ครับคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าพรรคไทยสร้างไทยขอเดินหน้าตามอุดมการณ์สร้างพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อส่งมอบประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับลูกหลานจึงไม่สนใจที่จะต่อรองผลประโยชน์ทางการเมืองกับใครทั้งสิ้น และก็ยืนยันบอกว่าจะไม่เป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการได้กลับมานำพาประเทศไทยให้ถอยหลังลงคลองอีกแล้วดังนั้นหากพี่น้องเห็นด้วยกับแนวทางของเราและเห็นด้วยว่าต้องหยุดการเมืองสองขั้ว พอเลือกฝั่งหนึ่งก็ติดลมเลือกอีกฝั่งหนึ่งก็ติดล็อกจนเปิดทางให้ทหารเนี่ยลากเอารถถังมายึดอำนาจถึง2ครั้งในรอบ17ปี ประชาชนในบ้านเมืองตีกันเกิดความขัดแย้งไม่จบสิ้นประเทศเกิดการคอร์รัปชันเกิดการทุจริตอย่างมโหฬารจนเดินหน้าต่อไปไม่ได้ ขอให้มาร่วมกับพรรคไทยสร้างไทยเพื่อสร้างทางออก ทางรอดของประเทศนี่เป็นคำพูดของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ พอหาเสียงเสร็จแล้วเนี่ยก็ฝากคุณหญิงและทีมงาน มาอธิบายกันหน่อยนะครับ อย่าให้คนเข้าไปเล่าลือกันเลยนะครับบอกว่าคุณหญิงเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคไทยสร้างภาพอยู่อย่างนี้เลยอย่าเลยครับอย่าให้เกิดอย่างนี้เลยนะครับ